มื้อวานนี้ก็มาบ่
มา
มาสองมื้อแล้วเนาะมาเนี่ย
เด้อ
มื้ออื่นมาอีกบ่มื้ออื่น
มา
<laughs> งามเนาะมีครอบครัวแล้วว่าแม่ค้านี่ มีแล้ว
บ่มี
บ่มี
เลย
โอ้
ยังบ่มีผัว
<laughs> สิพากันไปไสเนี่ย ไปย่างเลาะเออ สบายดีท่านผู้ชมเนาะพบกับบ่าวต้อยและก็ทีมงานวิถีชนบทเอกเช่นเคยเนาะ ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 11เดือนมังกร ปี 2024เนาะถือว่า เป็นการเริ่มต้นใหม่ถือว่า EP นี้ทีมงานวิถีชนบทเฮา มาอยู่ที่แขวงเชียงขวางถือว่ามาเกาะติด งานบุญ ถือว่างานบุญกินเจียงของพี่น้องเผ่าม้งแขวงเชียงขวางเนาะถือทางด้านหลังก็เรื่องเป็นเดินที่เพิ่นจัดกิจกรรมต่างๆเนาะภายในงานก็จะมี เป็นกีฬาพื้นบ้านแบบชนงัวแล้วก็ลิ้นมักข้างแล้วก็เป็นกีฬา บานเตะแล้วก็อีกหลายๆกิจกรรมเนาะ ตอนนี้กับพี่น้องเผ่าม้งเราก็เริ่ม มารวมตัวกันหลายๆแล้วเนาะท่านผู้ชมคือภายในงานเนี่ยจะเห็นพี่น้องเพิ่นใส่ชุดประจำชนเผ่าเพิ่น โอ้สวยงามหลายเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา น่าจะได้ถ่ายหลาย EP อยู่เนาะแต่ว่าใน EP ที่1นี่เราจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมของงานบุญ แล้วก็ EP ที่2ก็น่าจะไปเบิ่งกิจกรรมต่างๆภายในงาน ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมตอนนี้ภาพบรรยากาศในงานเนี่ยกำลังคึกคื้นเนาะ อันนี้เป็น เนาะเป็นกิจกรรมภายในงานครับ ก็ หลากหลายเนาะ <laughs> สบายดี ถือว่างานบุญเรานี่จัดขึ้น นับตั้งแต่วันที่10หามื้อวันที่13เนาะน่าจะประมาณ 3-4 มื้อท่านผู้ชม ถือว่า ปีนี้แขวงเชียงขวางเราก็ จัดงานยิ่งใหญ่คือกับทุกๆปีเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งชุดประจำชนเผ่าเพิ่นเนาะ สวยงามสวยงามเนาะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำ ชนเผ่าเพิ่นเลยเนาะนี่ผู้สาว สบายดี <laughs> ขายเครื่องบ่
เออใช่ไหม
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่บ่
ฮะ
อยู่บ้านได้
บ้านนาลาน
ไกลบ่
อยู่เมืองคนอ่ะ
จากนี้ไปไกลบ่ บ้านเจ้า ไกลบ่ไกลโอ้มาจากมื้อแล้วนี่
มาได้
3 มื้อแล้ว เอาขอบใจขอบใจ ส่งมานส่งมาน <laughs> ว้าเนี่ย แม่ค้าเพิ่นก็ใส่ชุดสวยงามสบายด
อ๋อีเจ้าสบายดี
ว้าชุดงามเนาะ
งาน
เออ ขอ
จ่ายไหลนะ
เออ
เขาช่วยได้
ขอถ่ายหน่อยเด้อชุด
ฮะ
ขอถ่ายแหน่ชุดงามเด้อ
เออใช่ได้
เออแม่ค้าชุดงาม ชื่อหยังแม่ค้านี่
ป้าย่าง
ปลาย่าง
โดย
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านหนองด้าน
อยู่บ้านนี้
บ้านหนองด้าน
ไกลบ่
โอ้บ่ไกลอ่ะไป30 นาที
อ๋อบ่ไกลปานใด
ฮะ
มาขายเครื่องได้จักมื้อแล้ว
ได้ส่งมือแล้ว
2 มื้อแล้ว
เด้อ
ขายดีอยู่บ่
โอ้บ่ได้ไข่อ่ะ
แล้วมื้อนี้ขายดีแหละมื้อนี้คนมาหลายเด้
มีผู้มาแต่ว่าบ่มีผู้มายิน
เออโอ้ยามแลง
เออมันแหละนั่นแหละ
ตอนกลางคืนว่าตอนยามเว็นคนบ่ค่อยอันนั้นปาน
เออมันแหละ
นัดได้หลาย แม่ค้าเพิ่นใส่ชุด สวยงามเนาะ ขอถ่ายรูปแม่ค้าก่อนเนาะท่านผู้ชม พอเห็นชุดเพิ่นงาม ขอบใจขอบใจ
เออ
ชื่อหยังเกาะ
ป้าย่าง
ปลาย่างโอ้แม่ค้า
เด้อ
งามเนาะ มีครอบครัวแล้วบ่แม่ค้าเนี่ย มีแล้ว
บ่มี
บ่มีโอ
เด้อ้ ยังบ่มีผัว
<laughs> เออไผเบิ่งคลิปแล้วก็มาจีบเอาเด้อ
เด้อ <laughs> บ้านดงด้านเนี่ย
อยู่บ้านไหนก็ หนองด้าน
เด้อ
เออบ่ไกลปานใดเนาะ
โอ้บ่ไกลไป30 นาทีอ่ะ
เพิ่นเอิ้นเมืองแปกบ่เนี่ย
เออ
เมืองแปกแขวงเชียงขวาง
เอออยู่เมืองคุณอ่ะอยู่เมืองคุณ
เมืองคูนโอ้บ้านเจ้าอยู่ทางเมืองคูนพุ้น
เออมันแหละ เออมันแหละ
โอ้ งามงามเนาะแม่ค้า เดี๋ยวทีมงานมาตอนแลงหรือว่ามื้ออื่นเดี๋ยวสิมา
เด้อ
เดี๋ยวสิพาทีมงานมาอุดหนุน
เด้อ
เดี๋ยวถ้าทีมงานมาแต่ไทย <laughs> เออ
ประเทศไทยอ่ะเออเนอะ
ยูทูบเบอร์เพิ่นกำลังมา
เออ
เออ ตอนนี้ช่องฝากติดตามช่องเลยเนอะ ผู้ติดตามประมาณ200,000ช่องเฮาตอนนี้
เด้อมาช่วย
ชุดหนึ่งนี่แพงบ่เขาเจ้าขาย
แทนล้านไปนั่นแหละ
ประมาณ 1.5 ล้านได้บ่ชุด
เออมันแหละประมาณล้านห้า
ได้ครบเลยเนาะ1.5 ล้านเนี่ย
เออมันแหละได้
ทั้งชุดเลย
แต่บ่ได้ตัวนี้
เอาอันนี้ได้ซื้อตื้มอีกเหรอ
เออตัวนี้ซื้อๆเนี่ย
เท่าใดจะซื้อ
ตัวนี้ 2 ล้าน <laughs> แล้วก็แผ่นหมดแหละตัวนี้ก็ล้านห้า
ถือว่าอันใช้เฉพาะอัน
ได้เออได้แต่ตัวนี้กับตัวนี้
ได้อันใช้เฉพาะตอนมีงานบ่
เออมันแหละใส่เฉพาะ
เอาสมมุติว่าเป็นงานดองงานหยังก็ใช้บ่
เออใส่ก็ได้
อ๋อใช้ไปคือกัน
เออใส่ไปก็ได้
เออ มีงานต่างๆเพิ่นก็ใส่เนาะเอาขอบใจขอบใจไหม เดี๋ยวสิมาอุดหนุนไหมถ้าทีมงานมาหลายๆคนเดี๋ยวจะมาไหม
เลย เลย
ใจ นักท่องเที่ยวจาก ต่างประเทศก็ มาคือกันเนาะท่านผู้ชมเพิ่นมาแต่จากต่างประเทศสบายดี ขอได้หน่อยเด้อ <laughs> โอ้สาวงามๆเนาะ เอ๊ะ มาแต่บ้านไหนเนี่ย มาอยู่
เพียงคำ
บ้านเวียงคำไกลบ่จากนี่
ไกลไปประมาณ30 นาที
30 นาทีประมาณนั้นมาเที่ยวงานบ่ ชื่อหยังเนี่ยเจ้า
ชัวร์ท่อ
ฮะ
ชัวร์ท่อ
ชัวท่อ ผู้นั้นเนี่ย ฮะ อ๋อหากันมามื้อทำอิฐบ่มาเนี่ย
มื้อถัด
โอ้มื้อมาอีกบ่
มา
ในงานเนี่ยมีจักมื้องาน
7 มื้อ
7 มื้อโอ้โห มาทุกมื้อบ่7 มื้อเนี่ย ตอนนี้สิ
2-3 มื้อ
อ๋อ อันสิพากันไปไสเนี่ย ไปย่างเลาะ งามงามเนาะสุดเพิ่น ท่านผู้ชม ใส่สุดงามงามหลายงามหลาย เอาบ่รบกวนแล้วขอบใจเด้อ เนาะท่านผู้ชมที่ว่า เป็นสีสันบรรยากาศ ภายในงานกินเจียงของพี่น้องเผ่าม้งแขวงเชียงขวางเนาะทีมงานเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์สาวม้งเนาะเพิ่นใส่ชุดประจำชนเผ่าเพิ่นโอ้มีแต่ผู้งามๆเนาะท่านผู้ชม นะ แล้วท่านผู้ชมที่ว่า พี่น้องเผ่าม้งเขาเพิ่นกำลังโยนมะคอน แต่ว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านของเพิ่นเนาะ แต่ว่า โยนเพื่อเลือกคู่บ่เพิ่นว่า ประมาณนั้นเนาะ ประเพณีที่สวยงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ สาวน้อยเผ่าม้งเพิ่นกำลังถ่ายรูปเนาะเพิ่นก็มาร่วมงานอยู่ สบายดี สบายดี มาจากบ้านใดนี่
มาบ้านน้ำกะ
ไกลบ่ ละ
ไกล
ไกล
มา1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งโอ้หากันมามื้อแรกบ่
เออไม่
มื้อวานนี่ก็มาบ่
แม่มาตั้งตลาดอยู่นี่ล่ะมานอนเต็มวันละ
อ๋อมาขายเครื่องช่วยแม่ แล้วมาเที่ยวงานเลย สิพากันไปไสบัดนี้
บ่ได้ยินเลย
สิพากันไปไส
เออ ก็มา
ย่างเลาะนี่แหละเลาะงาน
เออยังรอนี่เลย
ซื้อหยังเจ้า อ่ะ
ซื้อกะลือ
ฮะ
ซื้อกะลือ
โอ้ผู้นี้เด้ ซื้อหยัง
ซื้อป้า
ป้า ป้ากู
เลย
หมู่กันบ่เป็นหมู่กันบ่
เป็นเอ้ยน้องกัน
เอ้าผู้ใดเอ้ยผู้ใดน้องเนี่ย
นี่เอ้ย
เอ้ยน้องแท้ๆนี่นะ บ่คือกันปานใด <laughs> ขอถ่ายรูปแน่เด้อล่ะ สองคนสองคน ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิย่างขึ้นไปเทิงภู อันนั้นคือท่านผู้ชมที่มาชมกีฬาบานเตะเนาะท่านผู้ชมและเป็นสนามเตะบาน เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเกาะติดเบิ่งบรรยากาศทาง ด้านเทิง ท่านผู้ชม บรรยากาศกำลัง คึกคื้นเนาะท่านผู้ชม เราสิย่างขึ้นไปเบิ่งทางด้านเทิง อันนี้เพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นโดยเฉพาะให้คนมาร่วมงานในสนามโดยเฉพาะเนาะ <laughs> บรรยากาศโดยรอบงานเนาะ แม่ค้าเพิ่นมาขายส้ม โอ้อยู่เทิง จอมภูดอยเพิ่นก็ <laughs> มีคนอยู่เนาะท่านผู้ชมเพิ่นขึ้นไปนั่งชมวิวอยู่เทิง แต่ว่าบรรยากาศภายในงานปีนี้ก็ คึกคื้นพอสมควรนะท่านผู้ชมเพราะว่า แขวงเชียงขวางนี่ถือว่าเพิ่นจัดใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว ท่านผู้ชมที่ว่าตอนนี้ทีมงานของเรายืนอยู่เทิงจอมดอยเนาะถือว่าเป็น สนามกีฬาหรือว่า สนามนี้เนี่ยเพิ่น ไว้จัดงานให้พี่น้องชนเผ่าม้งโดยเฉพาะเลยเนาะเป็นงาน เป็นเดินจัดงานบุญกินเจียงของพี่น้องเผ่าม้งแขวงเชียงขวางในทุกๆปีเพิ่นจะมา จัดอยู่เดือนนี้เนาะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนใหญ่ที่สุดเนาะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นเดือนที่เหมาะสมในจัดในหลายๆกิจกรรมที่ว่าภายในงานก็ เริ่มคึกคักเนาะเพราะว่า เริ่มมีพี่น้องชนเผ่าม้งมาเที่ยวหลายแล้วก็มีแขกจากต่างแขวงมาเที่ยวนำแน่เนาะ อันนี้ภาพทางด้านหลังคือเป็นสนามกีฬา เดี๋ยวทีมงานเราสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศสนามกีฬาก่อนเนาะ ภาพบรรยากาศกินเจียงเนาะปี2023หา2024ของพี่น้องเผ่าม้งแขวงเชียงขวางยิ่งใหญ่อลังการดีเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> คนอยู่เทิงจอมดอยเดี๋ยวทีมงานเราสิซูมให้เบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะท่านผู้ชม เนาะ คนยืนอยู่ไกลๆพุ่นเนาะ ภาพบรรยากาศสนามกีฬาตอนนี้ มีหลากหลายกิจกรรมให้เลือกเบิ่งเนาะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ เฮาสิไปเบิ่งโซนใด มีกีฬาชนงัวมีหมากค้างแล้วก็ การโยนอันมักบานเนาะ พ่อค้าแม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่ ขายเครื่อง หลานน้อยเพิ่นมาขายกะแหล่มเนาะท่านผู้ชม อากาศก็ เริ่ม คือถือว่าเป็น คลิปทำอิฐเนาะที่ทีมงานวิถีชนบทเราได้มีโอกาสมา สัมผัสชีวิตพี่น้องชนเผ่าม้งโอ้เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างสวยงามและก็มีเอกลักษณ์ ประจำชนเผ่าที่ยิ่งใหญ่เนาะอลังการงานสร้างอีหลี เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศโซนด้านอื่นต่อนะท่านผู้ชม คนหลายอีหลีเนาะ ถือว่าเพิ่นจัด ยิ่งใหญ่ทุกๆปีเนาะสำหรับ แขวงเชียงขวางนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ ไปเบิ่งกิจกรรม ด้านอื่นต่อ สาวเพิ่นมาเที่ยวงานเนาะท่านผู้ชม พ่อค้าแม่ขายเราก็ อาหารครบถ้วนเนาะ สาวม้งมาเที่ยว สอนแต่ชุดประจำชนเผ่าเพิ่นกัน หลากหลายสีสันเนาะ งดงามงดงาม สีดำก็มีเนาะท่านผู้ชม โซนนี้เป็นโซน กีฬาโยน ลูกข่างเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านของพี่น้อง เผ่าม้งเรา <laughs> กีฬาโยนลูกข่างเนาะ เออ เพิ่นหมุนไว้ตามจุดจั่งซี้แล้วก็สิมีคน สับอีกต่างหากเนาะท่านผู้ชม โอ้เก่งหลายเนาะแม่นขนาดเนาะ เสียดายกล้องเราซูมไกลบ่ได้ท่านผู้ชม เก่งหลายเก่งหลายเนาะ <laughs> บรรยากาศแดดร้อนปานนี้ก็คนก็ยังหลายเนาะท่านผู้ชมที่ว่า โอ้ความ สามัคคีความ ศรัทธาใน ชนเผ่าเขาเจ้านี่ สูงอีหลีเนาะ <laughs> ยอมรับเลยเนาะ ถ้าเบิ่งจนจบงานเนาะ บางคนก็มาแต่เช้าก็กลับแล้วเนาะ บางคนก็เริ่มมาก็ หาก็เข้างาน สุดเพิ่นงามหลายเนาะท่านผู้ชม หลากหลายสีสันสุด สะออนเนาะผู้ใดก็สุดงามๆ ใจทีมงานเราก็อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งหลายๆมุมเนาะแต่ว่า มันเสียงเพลงดังหลายรบกวนก็เลยย้านติดลิขสิทธิ์เรื่องเสียงเพลงเนาะท่านผู้ชม สบายดี ขอถามหน่อย กลับแล้วบ่เนี่ย
ยัง
ยังสิพากันไปไสเนี่ย
ฮะ
สิพากันไปไส
นี่ว่ะ
ว่าซุมเจ้าสิพากันไปไสบ่ย่างเลาะงานบ่ เข้าใจอยู่บ่ข้อยเว้าเนี่ยบ่เข้าใจ
ไปขึ้น
โอ้มาแต่บ้านใดเนี่ย
วัดคนทอง
โอ้ไกลบ่
ไกลกอ
ไกล
เออ
โอ้มื้อวานนี้ก็มาบ่
มา
มาสองมื้อแล้วเนาะมาเนี่ย
เด้อ
มื้ออื่นมาอีกบ่มื้ออื่น
มา
<laughs> เอาขอบใจขอบใจน้องสาว บ่ได้ฮู้ชื่อเสียงซ้ำเนาะ <laughs> สบายดีแม่ สบายดี <laughs> มาแต่ไสนี่น่ะแม่
มาแต่เวียงมาแต่นครหลวง
มาแต่เวียงโอ้มาไกลเนาะนี่มากับไผนี่ไสทีมงาน
มากับครอบครัวนี่ข่อยกำลังนั่งเชียร์เรื่อยๆ
โอ้มาจักมื้อแล้วนี่แม่
มามื้อนี้มามื้อที่สามละ
มามื้อที่สามแล้ว แต่ว่ามื้อวานนี้บ่มีหยังเนาะ
เมื่อวานนี้ยังบ่มีเมื่อวานนี้แม่นมื้อไหว้บ้านครอบครัวไผครอบครัวเรา
โอ้
มื้อไหว้แล้วมื้อนี้แม่นมื้อออกมาชุมนุม
โอ้ แสดงว่ามื้อวานนี้ก็คือเฮ็ดพิธีอยู่เรือนเนาะคือเฮาก็เนาะคือบ้านเฮาก็
แม่นล่ะพิธี แม่นล่ะ พิธีฮ้องพี่น้องป้องปายมาชุมนุมกันอยู่บ้านเฮือนแม่นล่ะ
ซุมแซวอยู่เรือน มื้อนี้จั่งแม่นมื้องานแท้
มื้อนี้แม่นมื้องานออกมา
มื้อใดกลับนี่แม่
มื้อแลงกลับ
อ้าวคือบ่อยู่จนจบงาน
เพราะว่าสิไปร่วมต่ออยู่นครหลวง
เอามื้อใดเนี่ยงาน
เอ้าก็เริ่มเลย
พร้อมกันบ่
พร้อมกันเลยเด้นครหลวงน่ะอยู่สัมเกตเด้อ้ไปเด้อไปเด้อ
โอ สังเกต เอามีโอกาสสิไป
เออไปแม่ไปร่วม
แต่บ่เคยไปจักเทื่อใดทางพู้น
ไป
โดย
เออไปแม่ไป
แม่ชื่อหยังนะแม่
แม่เซ็ง
ฮะ
แม่เซ็งเด้อ
แม่เซ็งโอ้มาจากนครหลวง
แม่ละแม่ละ แม่ละ
มาพาครอบครัวมาเที่ยวงานบุญกินเจียงเชียงขวางเนาะปีนี้ถือว่า
แม่
จัดค่อนข้างล้าหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่
ปกติเดือน12เนาะเพิ่นจัดเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้วปีนี้ค่อนข้างล่า
อ่า
เบิ่ง <coughs> เบิ่งไปตามอันปฏิทินก็ สิแม่น
อ๋อ
ถูกที่บ่ฮู้
<laughs>
<laughs> แม่ก็บ่ค่อยรู้
เพราะว่าทุกปีเห็นเพิ่นจัดงานเดือนธันวาน่ะ12
แม่นแล้วบ่แม่นแล้วบ่เดือนธันวาปีนี้เพิ่นจัด
ถือว่า งานใหญ่สุดในลาวนี่อยู่แขวงใดแม่
ทุกๆแขวงมีแต่ มีใหญ่ แต่ละแขวงก็มีแขวงใดที่มีไทยอันชนเผ่าลาวสูงเฮาก็มีอยู่ทุกๆแขวงนั่นแหละต่างแต่ว่าความนิยมหันบางเทื่อเขาจะมานิยมอยู่เชียงขวางกับนครหลวงหลายกว่า
โอ้ถือว่างานที่ว่าคนมาโฮมหลายที่สุดเนาะ
อะฮะ
น่าจะเป็นเชียงขวางแล้วก็นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
เชียงขวางกับนครหลวง แม่นล่ะ
อ้าวขอบใจขอบใจแม่
เจ้าขอบใจคือกันเด้อโชคดีปีใหม่
<laughs> โชคดีโชคดีปีใหม่
เจ้าๆ
ขอบใจหลายๆนี่เนาะสีสันงานเราเนาะท่านผู้ชม